สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตำหนักของอาจารย์นอตตี้ตำหนักแตกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอา ดูเอาดูเอา ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ
ท่านผู้ชม
ยังไง
อันนี้นะคะ วันนี้คนเยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ที่ลานจอดรถไม่มีที่จอดรถแล้ว ไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ วันนี้หลายคนเดินทาง มาทุกทั่วสารทิศนะคะ
เดี๋ยวยังแปลเลขไม่คนไทยหลุมนะ
เมื่อวานหวยเราแตกเด้อพี่น้องค่ะ19นะคะท่านผู้ชม
ป้ายอาจารย์มาก กล้องไหนครับ
บรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องจ้า งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้มี4นะคะอาจารย์เน้น4994นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ ที่ตำหนักของอาจารย์นอตตี้นะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามานะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ พี่น้องเบิ่งเอา คนหลายปานเอาบุญพี่น้องค่ะ โอ้มาแต่ใสกันเนาะนี่แม่ค่ะ คนเยอะมากค่ะพี่น้อง ดาราซุปตาเพิ่นมาแล้ว พี่น้องเบิ่งเอา เมื่อวาน ตัวเลขออกนะคะ รางวัลออก อะไรค่ะ จ้าตัวเป็นๆจ้า
เอาหันหน้ามั่วอะไรเด้อ
อาจารย์ฮอนแล้วพี่น้องนะคะ ผู้ใดอยากทายก็จะได้เรียงคิวเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเอาไปหากล้องเข้าก่อน ขอโทษนะคะ ทายเราปะจ้า ทีละชุดทีละชุด เบิ่งเอาพี่น้อง คือว่าเขา นะคะ เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะท่านผู้ชมก็บางคนก็ถามแอดนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่บ้านโนนสามัคคี ตำบลนามนอำเภอนามนนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชม ตำหนักของอาจารย์น็อตศิษย์ปู่ใหญ่นะคะ
เงียแตกเลย
ผู้ใดว่าเคยเห็นอาจารย์น็อตตัวจริงๆกะเดินทางมาได้พี่น้อง หรือว่ายังบ่มีโอกาสกะเอาไว้รอบหน้าก็ค่ะ
เจอเลขแล้วนะจ้า หัวแตกเก้าเรื่องอีก ก็กล้องใดครับ โอ้ผมหันมั่ว
อาจารย์หล่อมากพี่น้องเพิ่นว่า ไงพี่น้อง นั่งรอใครถ่ายรูปเสร็จแล้วก็นั่งรอ
ไอ้แพนกล้องไปไหมไอ้แพนกล้องไป
อาจารย์เปิดดวงบางคนก็เดินทางมาครั้งแรกนะคะยังไม่เคยเดินทางมาเลยนะคะมาครั้งแรก
ได้ครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนาะคนหลายหลาย กล้องใดครับ
เพราะว่าอยากจะเปิดดวงเปิดทรัพย์รับโชคนะคะ ก็ให้อาจารย์เปิดให้เนาะ คนหลายอีหลีพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ นะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆเด้อพี่น้องจ้าตัวเลขอาจจะไม่ได้โชว์เยอะนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับวันนี้
เพราะว่ามันจะผิดกฎนะคะ
ไม่เคยเจอเหมือนกัน เขินเลยเงียแตกเลยเนี่ย
ว่ามีหมองจอดรถแหละอาจารย์ ไม่มีที่จอดรถนะคะ
แม่นร้านจอดรถเต็มเลย
ลานจอดรถเต็ม ใครโชคดีคอมเมนต์มาได้นะคะท่านผู้ชม หรือว่าใคร
มีใครถูกหวยได้ไหมครับเนี่ย
ถูกหวยไหมคอมเมนต์มาได้
โอ้ข้างที่เท่าไหร่วะเนี่ย ถึงเรียกว่าครับวันนี้อ๋อ ได้หลายป่ะครับได้หลายป่ะ ได้600
<laughs>
ขนลุกเลย
FC ถูก 600นะคะ
ครับเดี๋ยวให้ลูกก่อน
อ่ะพี่น้องนะคะ
เบิกได้จังไงเหมือนลาย
<laughs>
ผมอยู่ว่าทองจนข้อเซ็ตคนบอก เดี๋ยวย่อเอา คาถาต้องย่อแล้ว
ไอ้หยังจ้า
เธอเก็บภาพอยู่มั้งเดี๋ยวมุ่งพ่วงไป
เอามานี่ เอาไทเกอร์มาใส่นี่ไหม
เล่นไม้น้ำเด้อ
จ้า โอ้พี่น้องคะตำหนักแตกอีหลี อ่ะ ผู้ใดเข้ามาก็ให้โชคให้มาเด้อใครมาไม่ถูกนะคะ ก็ ทักแชท add ไลน์มาได้เนาะหรือไม่ก็ปักหมุดมาได้นะคะ ที่ตำหนักของอาจารย์น็อตนะคะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ให้เบิงซ้ำนี่ก็เด้อพี่น้องเด้อ
ใครไหมบ่ ใครไหมบ่
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์จ้า อาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ให้มีสีนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสีนะคะใครอยากได้ตัวเลขก็ ฝากไปติดตามในคลิปแต่ละคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม